ก็โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับผม มาต่อกันกับเกม Blox Fruits อ่าวันนี้จะมา แนะนำผมไปสุ่มมาครั้งนี้แล้วผมสุ่มได้ ผลบอม จะมาดู skill กันครับผมไปเก็บผมไปเล่น มาก่อนหน้านี้แล้วนะไปเก็บ skill จนได้ครบทุก skill ละ ก็ skill Z skill Z มันจะเป็นการ ชาร์จนี่เราเลื่อนเราเลื่อนเมาส์ได้ ก็จะระเบิดอย่างนี้ อ่า skill แรก skill X ผมเหมือนมันไม่ค่อยดีเหมือนเหมือนพุ่งใส่นะ skill X ลองดูกันอ่ะเจอเจอเหยื่อแล้ว skill X มันเป็น แนวแนวเหมือน เนี่ยอย่างเงี้ยพอมีศัตรูเข้ามาปุ๊บก็ระเบิด จะชนชนระเบิดเลยครับ ไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่ แล้วก็ เรียบร้อย เออเฮ้ย เออเนี่ยรู้ว่าเก่งนะ แหม มันก็จะมันก็จะรังแกคนอ่อนแออย่างนี้แหละครับ เป็นเรื่องปกติ skill V จะเป็นการชาร์จครับ skill เอ้ยเอา skill F ก่อน skill F จะเป็น ปุ๊บแล้วก็เราก็จะลอยตัวขึ้นไประเบิด ลงที่พื้นครับ แล้วก็จะลอยตัวขึ้นไป มาดู skill C ครับ การทำงานของ skill C ก็คือ มัน จะวางระเบิดครับเนี่ยกดชาร์จกดค้างไว้ได้นะชาร์จให้เต็มพื้นที่เลย ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ครับเราก็ล่อศัตรูเนี่ยเดินมาเหยียบได้ครับ ตรงจุดแดงๆ นี่นะครับระเบิดครับโดนวงแดงๆก็จะระเบิด อ่า ผลการทำงานของ skill C ครับ แล้วก็ต่อไป skill ถ้าไม่ตาย จะเป็นการชาร์จ ชาร์จอย่างนี้นะ ชาร์จปุ๊บพอเต็มปุ๊บ ก็ปล่อยได้นี่จะระเบิดอย่างนี้เลยครับ แต่มัน มันต้องรับ รับ damage เยอะไปหน่อยครับถ้าเกิดเราจะเอาแบบ แรงๆเลยนะ เดี๋ยวลองดูแบบแบบแบบใช้แบบ ฉุกเฉินเลยนะ แต่มันชาร์จได้นะมันชาร์จชาร์จจนแบบว่ามีแสง เข้าตัวเต็มปุ๊บก็จะระเบิดแรงขึ้นนะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะนะ เนี่ยถ้าเราใช้แบบแบบเร็วมันมันก็จะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเรากดใช้อย่างงี้มันก็จะระเบิดเลยครับ จะไม่ไม่ไม่ชาร์จ โอเคทีนี้ เราก็มาถึงเวลา การสุ่ม skill เอ้ยมาสุ่มผลผลปีศาจผลต่อไปกันดีกว่าว่าจะได้ผลอะไรครับ นี่มาเลยได้เลย ตอนนี้ผมมีอยู่ เก้าแสน เลเวล สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ใช้เงิน ใช้เงินจ่ายเงินประมาณ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย สุ่มผลศาสตร์ปุ๊บ ซื้อ สมบูรณ์ได้อะไรอะ หรือจะหรือจะเก็บไว้ เก็บไว้ ลองดู skill มันว่ามันทำงานยังไงแล้วกันเนาะ กินเลยดีกว่า อ๋อ ผลสปริง เออ เราอ่านผิดขอไปด้วยครับ ท่าแรกผลสปริง อ๋อ ยื่นไป มันกดค้างได้ไหม แซด อ๋อ อ๋อ ปล่อยเหมือนปล่อยหมัด ไปอะครับ โอเค ได้ผลสปริงมาเราก็ เก็บเลเวลไอ้นี่กันครับ มีถึงเลเวลยี่สิบห้าเหมือนเดิมนะ ไม่รู้จะไหวป่ะนะ ก็คือ ก็คือ ชาร์จไม่ได้แล้ว เอาเรือก่อน สามร้อยก็พอครับ เก็บตรงไหนดีเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขอเวลาเก็บ เก็บค่าความสามารถของผลสปริงก่อนครับ โคโลเซียมมันก็จะยากไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่มันก็จะได้ skill skill ไวอะเนาะ เราต้องคอยหลบดีๆแล้วกัน โอเค ไปกันครับ นี่เก็บที่นี่ เลเวลดีอยู่นะ เป็นเหมือนโคลอสเซียมครับ น่าจะเป็นที่เอาไว้ประลองกันนะ โอเค ผมขอเวลาเก็บให้ได้ เอ่อ เลเวลยี่สิบก่อนแล้วกันนะ มาดู skill ต่อไป ไป อืม โอเค โอเคครับ เลเวลยี่สิบ มาดู skill สองกันครับ skill X อืม พุ่งชนครับ ใช้ขาดีดตัวไปแล้วก็พุ่งชนไปข้างหน้า อ่า นี่แน่ พุ่งชนมันเลย อืม โอเคใช้ได้ใช้ได้ อืม เหมือนหม่งอะนะ โอเคเรียบร้อย เป้าหมายต่อไปก็ skill ที่เลเวลห้าสิบครับ ยังมันมีอีเวนต์อยู่นะช่วงเนี้ย อีเวนต์ฆ่าศัตรูแล้วจะได้ หัวใจเอาไปแลกของ นี่แล้วก็ผลนี้ผมสุ่มมาได้ ผมไปเล่น มาก่อนหน้านี้ผมก็สุ่มได้ผล love ของแฮนค็อกอะครับ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวลองกัน มาดูความสามารถของผลสปรินอันสุดท้ายก่อนครับ อืมมันชาร์จได้ไหม ไม่เคยลอง มันล้มเลยนี่ <laughs> โอ้ยกระเด็นสะใจ ตกไป ปิ้ง อืมเรียบร้อยครับ โอเครอผมเก็บเลเวลให้ครบ เลเวล skill ห้าสิบก่อนครับ โอเคครับผมเก็บได้เลเวลห้าสิบละ มาดู skill ต่อไปคือ skill C เป็นไงเนาะ เหมือน อ๋อกระแทกลงอย่างนี้เหรอเดี๋ยวลองดูใหม่นะ เหมือนเหมือนมันกระแทกกับพื้นอะลองกดแบบไม่ต้อง กดค้างนะ อ๋อยืดไปข้างบนแล้วกระแทก แล้ว เดี๋ยวลองดูแบบแบบแบบกระโดดดูนะ ว่าจะเป็นยังไง skill C ไปไปไป อ๋อค้างได้ มันก็ไม่อะมันมันพื้นมันไม่แตกอะ ต่อไปก็ skill เจ็ดสิบห้าอืมโอเค ผมลากเก็บสักครู่ครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เก็บได้เลเวล เจ็ดสิบห้า ละ มาลองดูกันว่าเป็น skill อะไรครับ ลองกด F เฉยๆนะ พุ่งกระหน่วยกระโดดไปข้างหน้าครับ ดูจริงนะ อืมเป็น skill ไม่น่าจะมี damage นะ เดี๋ยวลองพุ่งผ่านตรงนี้ดู ไม่ เดี๋ยวต้องต้องเอารู้เอาเมาส์ไปชี้ใกล้ๆป่ะ อืมผ่านมันก็ไม่เป็นไรครับ ก็แสดงว่าเป็น skill เหมือนเอาไว้เคลื่อนที่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะเนาะ ลองกด F ค้างดู อ๋อ จะ ถ้าเกิดไปชนอะไรมันก็จะเด้งสวนทาง อ๋อนี่ไงจริงด้วย ก็คือถ้าเกิดเราอยู่ในที่พื้นที่ที่มันแคบๆแล้วมันก็จะเด้งไปเด้งมาเลยนะถ้ากดค้างอ่ะ อืมโอเคได้ skill ต่อไปก็เก็บให้ได้ skill ทำให้ตายมันครับ ของผลสปริง โอเคครับขอเวลา สักครู่นะครับ เอาละครับในที่สุดก็ เก็บ จนถึงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วครับผลสปริง ก็มาลองดูมันครับว่ามีผล สปริงท่าไม้ตายของมันคืออะไร ลองดูครับลากลากรวมมันก่อน ดูที่จะ work ไหม ใช้ C ไปก่อนเลย โอ้โห ค่อนข้างจะมั่วนะ skill นี้ ไม่เป็นเป้าหมายเลย หรือว่าเราหันเมาส์ไม่ถูก อืมอืม พุ่งสเปซสปะมาก ท่าอื่นยังโอเคกว่าเลยเนาะ ผลสปริง แล้วก็นี่ผมตอนที่ผมไปเก็บ ใครไม่รู้มันวางทิ้งเอาไว้ผล บาคอนเหรอ ผลนกเหรอ มา เอากินเลยดีกว่าได้มาฟรีครับ ซัดเข้าไปเลย ก็โอเคครับผมเดี๋ยว อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เอาไว้ต่อกัน อี พี หน้าผล นี่ครับผลฟาคอนที่ผมเก็บได้ใครไม่รู้ทำตกไว้ มีถึงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะ เอาไว้ อี พี หน้าเรา มาเก็บ เลเวล skill กันครับ แล้วก็มาดูว่ามีความสามารถอะไรบ้าง โอเคสำหรับ อี พี นี้ ผลบอมกับผลสปริง ก็ทำให้เห็นแล้วว่ามันมีความสามารถยังไงบ้างครับ เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับผม